ซากสังขารของหลวงปู่นะครับ ขอกราบขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณท่านนายอำเภอสุรพลสัจจารักษ์นะครับ ตลอดถึงท่านนายก เทศมนตรี ตำบลหารแก้ว พ่อกำนัน ตลอดถึง ท่านสาธุชนทุกท่านนะครับ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน พ่อกำนัน ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดเชียงใหม่ สุมาเด้อ ผมลืมจื้อไปว่าครับ ฮู้จักจะดีขอสุมาเนอะ ขอขอบพระคุณท่านนะครับ พร้อมทั้งท่านสาธุชนทุกท่านที่มาร่วมพิธี ขึ้นไปแผวเทพประสิทธิ์ต้นเฮือน โอ้โห บอกไปนะครับ ครับ ครับ บุญฮักษาเนอะ พ่อแม่ศรัทธาทั้งหลาย เนอะ แหงนผ่อตังบน พ่องอะยังจะยวะยวาดลงมานะครับเนอะ ขอบุญครูบาจ้วยก๊ำจูอุดหนุนตุ้มเนอะ เมื่อใดมีเพศมีภัยอันใด ขอหื้อเผาด้วยความสวัสดิภาพ ขอดวงวิญญาณครูบาเจ้าขึ้นสู่สรวงสวรรค์ชั้นฟ้า ฝั่งก้ำหน้าพระนิพพานเป็นที่แล้วนะครับเนอะ กราบขอบพระคุณชุดปกติขาวทุกท่านนะครับ ที่แต่งชุดปกติขาวมาวันนี้ เพื่อนอบน้อมถวายแด่ดวงวิญญาณของหลวงปู่ ขออานิสงส์แห่งการได้มาเผาศพพระราชทาน ทอท่าผ่อพญานาคสะดุ้งนะ นาคสะดุ้งถ้าผ่อนะครับ ครูบาเจ้าเกิดปี๋มะโรงเนาะ ปี๋สีนะครับ เปิ้งงูหลวง เปิ้งพญานาคนะครับ เปิ้งเปิ้นเย็น เปิ้นเปิ้งนาค พ่อแม่ศรัทธาทั้งหลาย เพราะนาคนี่ประทานน้ำหื้อกับโลกนะครับ เปิ้นว่าปี๋นี้น้ำหื้อนาคกี่ตั๋ว เออ นาคหื้อน้ำ น้ำหื้อนาค นาคหื้อน้ำกี่ตั๋วนะครับ เอาไหว้พญานาคเนี่ย พญานาคอยู่ทิศตะวันตกนะครับ อยู่ทิศตะวันตกปัจฉิม เป็นบริวารของพญาวิรูปักขะนะครับ ต๊าวตังสี่นะครับ ต๊าวตังสี่ ฮักษาอยู่ทิศตะวันตกนะครับ โอ้ ขอขอบคุณป้อสลาบอกไฟ พุตะไลไฟพะเนียงตังหลายเนอะ ตี้เอาบอกไฟมาฮอมครูบาเจ้าวันนี้ ขอหื้อจื้อเสียงโด่งดังเนอะ มีวาสนาบารมีนะครับ จื้อเสียงเกิดเกรียงก้องกองเกรืองไกรนะครับ โอ้ครูบาจงครูบาบังต่อครูบาต่อนี่เป็นศาลาเก่าโน่ศาลาบอกไฟโน่มาก่อนนะครับ มีนักอยู่ ครูบาว่าอ๋อเดี๋ยวนี้เข้าหาปราสาทแล้วเนอะเข้าปราสาทโอ้ งามเลิศแล้วนะครับเหมือนลอยอยู่บนสวงสวรรค์พ่อแม่สถานเนอะ บันทึกภาพตอนนี้เนอะ ดับเพลิงบ่ต้องฉีดเนอะครูบาหลวงว่าครูบาบุญหลวงว่าห้ามฉีดน้ำจนกว่าบอกไฟในปราสาทจะหมดจะเสี่ยงครูบาจะสั่ง กับพอความสวยงามเนอะพ่อแม่ศรัทธาทั้งหลายนะครับ กับพ่อพญานาคนะครับโอ้เนี่ยพญานาคพ่นไฟละตอนนี้นะครับ พญานาคก็ได้ พ่นน้ำตกพ่นไฟนะครับกลายเป็นน้ำเพราะว่าเป็นพญานาคนะครับ พ่นน้ำกลายเป็นไฟพ่นไฟกลายเป็นน้ำเพราะว่าเป็นสัตว์ พิเศษนะครับ เพราะว่าเป็นบริวารของ พญาวิรูปักขะนะครับอยู่ปกปักรักษาอยู่ทิศตะวันตกนะครับเต้าตังสี่นะครับ นั่นก็ พอ บังหลวงพ่อท่านพระครูวัดถึงย้ายที่ ครับ ขอดวงวิญญาณหลวงปู่จงเป็นสุขเป็นสุขในสวงสวรรค์จันฟ้า ขอวิมานปราสาทนก หัสดีลิงกลับกลายเป็นปราสาทแก้ววิมานคำบนสวงสวรรค์จันฟ้า โอ้เทวดาเจ้าเจิญไฟหลวงมาบุญละนะครับเนอะ เจิญมาบุญละต่อเอาที่ท่านรองผู้ว่าตะกี้นะครับท่านรองผู้ว่าจุดไปนะครับเทวดาเจ้าต่อไฟหลวงมาครับ เจิญเทวดาเทพป่าไทย โปรดได้ส่องหูนอนเอง หา นำดวงวิญญาณหลวงปู่ครูบาเจ้าโอ้เทวดาเจ้า สยบลงไปพุ่นนะครับ สยบเต่าลงไปเอ็นดูครูบาจำใจต้องเผาเทวดาว่า จุดไฟแล้วก็สยบเต่าลงไปนะครับเทวดาเจ้า โอ้ งามแต่เนอะถ่ายภาพไว้ โอ้ต้องขออนุโมทนาสาธุการกับครูบาเจ้าบุญหลวงนะครับแห่งวัดเกาะกลางเมืองเจียงใหม่นะครับ ที่ได้ประดิษฐ์ประดอยแต่งสร้างลิศนาได้งามยิ่งล้ำงามถึงเมื่อมาได้เผา งามเมื่อบอกไฟติดควันกุ้มโอ้เนี่ยเหมือนสวงสวรรค์ชั้นฟ้าพ่อแม่ศรัทธาทั้งหลาย งามแต่เนี่ย ศีลธรรมของครูบาเจ้าพ่อเปลวไฟเปลวควันนะครับบะเงียงบะจ้ายนะครับไปทางใดขึ้นงามอุ้มปราสาทนี้ด้วยศีลธรรมกรรมฐานครูบาเจ้าเนอะ พ่อแม่ศรัทธาทั้งหลายหา ได้ยาก เนี่ยเมืองล้านนาเจียงใหม่วัฒนธรรมประเพณีการเสียศพ ส่งสการตานสรีระคาบครูบาเจ้าที่ไหน บ่เต้าบ่เปียงพ่อแม่ศรัทธาทั้งหลายนะครับ ก็คือปากันไว้ ปารมีธรรมครูบาเจ้าเนอะ ปารมีครูบาจะได้คุ้มครองปกเกล้าปกกระหม่อมพ่อแม่ศรัทธาทั้งหลายเมื่อได้อยู่เย็นเป็นสุขโอ้ตอนนี้ควันดำมืดกุ้มแล้วกันนี่ครับ โอ้จางห้องนะครับโอ้จางห้อง เป็นดี ตื้นตันใจพ่อแม่ศรัทธาฟังเสียงจางห้องจางแพนะครับ โอ้ต้องขอชมเชยพ่อสลาบอกไฟเนอะโดยเฉพาะบอกไฟจางห้อง ฟังที่ไหนบ่ม่วนเต้าวันนี้มาเหมือนเสียงจางแต่ว่านะครับ เนี่ยครับ เปลวควันขึ้นตั้งดีงามครับ ย้ายไปทางใต้น้อยหนึ่งนะครับ อันนี้แสดงว่าขึ้นสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้านะครับ เดี๋ยวเนอะยืนใกล้ครูบาบุญหลวงหน่อยไปยืนโหดน้ำมาได้เอิ้นเขา ฮะ เกิดไฟติดสกรรมก่อนเนอะ ตังบนติดจังมันเลี้ยงกันตังลุ่ม แปลงตางพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอาทรวิสุทธิคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอจะกลับวัดละเนอะ จิตนะแกบุญญาณเฮ้ยได้หลายคืนหลายวันนะเพิ่นว่านะครับ แปลงตางครูบาเนอะครูบาเจ้าบุญตันหรือหลวงพ่อท่านพระครูอาทรวิสุทธิคุณจะกลับวัดแล้วขอไว้เนอะหลังนกอันบานกเลี้ยงที่ฮันคำนะครับ อยู่ทางวันตกทางวันตกมีก็เลี้ยงที่บ้าน เลี้ยงน้ำมันเลี้ยงพอให้พอดีก่อนไปยางปล่อยไหม้ก่อนปล่อยไหม้ก่อนตะวันตกกันหดหน่อย เอาละเอาละเอาละยางก่อน น้ำยางก่อนยางก่อนนะครับ